สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพามาเยี่ยมสวนค่ะสวนของคุณยายนะคะ บอกว่ามี Longkong นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดู Longkong ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ไปดูค่ะ ค่ะก่อนอื่นที่จะไปดูต้น Longkong กันนะคะ ก็เยี่ยมชมสวนเล็กๆค่ะ ของคุณยายนะคะ ก็พื้นที่นี้ก็ไม่ถึงกับว่าเป็นเป็นสวนที่เต็มที่อะไรนะคะ เพียงแต่ว่าปลูกไว้ทานค่ะ ผักเนี่ยปลูกไว้ทานเองนี่มันปลอดภัยกว่าใช่ไหมคะ เราไม่ต้องไป กังวลเรื่องของสารพิษค่ะ นี่มีต้นมะม่วงค่ะ ต้นมะม่วงแบบกำลังจะโตนะ มีลูก <laughs> มีหนึ่งลูกค่ะ นี่มีฟักทองค่ะ ฟักทองก็จะออกอันนี้ออกลูกเล็กๆแล้วนะคะ นี่ออกดอกออกช่อนะคะ เดี๋ยวก็จะมี ลูกเล็กๆก็เอาไปแกงกินได้ค่ะเนี่ยปลอดภัยนะคะ ยอดก็เอาไปผัดกับ ไข่ใช่ไหมคะ นี่หรือว่าจะเป็นแกงคล้ายๆกับแกงเลียงก็ได้นะคะ ของทางภาคเหนือเนาะ พร้อมคินพร้อมคิน คินอ่า ไหนมาดูต้น Longkong อยู่ตรงไหนเนี่ย นี่เป็นส้มโอค่ะ ส้มโอนี่เขาก็จะชอบแบบ ใส่ปุ๋ย ปุ๋ยคอกนะคะ ต้นส้มโอนะคะ ตรงนี้ นะคะฟักทองเยอะเลยค่ะ นี่จะเป็นสวนฟักทองนะ สวนฟักทองเยอะเลยนะ นี่ออกดอกอะไรเต็มเลย นี่ นี่เป็นกล้วย กล้วยน้ำว้าค่ะ นี่ นี่ตรงนี้ อ๋อ เจอแล้วนี่ไงนี่คือต้น Longkong Longkong อยู่ตรงนี้นี่เอง โอ้โห ต้นสูงใหญ่นะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปดูข้างในมัน โอ้โห นี่ไง นี่ไงค่ะ นี่ โอ้โห นี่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  นี่เองอยู่ตรงนี้เองจะเอ๋จะเอ๋ Longkong นะคะ Longkong อ่า ไปดูข้างในกันดีกว่า โอ้โห นี่ไงคะ Longkong นี่ที่สวน นี่ค่ะสวนของคุณยายนะคะ Longkong นี่ อันนี้กำลังเขียว ยังเขียวอยู่เลยนะคะ นี่ โอ้โห โอ้โห อันนี้สดๆจากไร่จากสวนกันเลยนะคะ สดๆจากไร่จากสวนโอ้โหข้างบน เยอะ ค่ะก็ปีนี้ค่อนข้างจะราคาต่ำนะคะ เพราะว่าปลูกกันเยอะนะคะ แล้วก็อ่าอันนี้ก็ปลูกกันมาได้ สองสาม ปีแล้วนะคะ ก็สวยนะคะ ไม่มีแมลงอะไรเลยนะคะ ผิวสวยนะคะ นี่นี่นี่แต่ตอนนี้ยังกินไม่ได้ เพราะว่าชิมแล้วมันค่อนข้างเปรี้ยวอยู่นะคะ ต้องอ่าให้เวลาไปอีกสักช่วงหนึ่งนะคะ มาดูมุมนี้กัน แถวนี้ปีที่แล้วมีเห็ดโคนนะคะ นี่ค่ะ นะคะ นี่ นี่ค่ะ เยอะเลย อือหือ อือหือข้างบนอีกก็เยอะ อือหืออันนี้สวยเลย อืมไม่มีแมงอะไรกินเลยนะคะเนี่ย ยังขาวๆอยู่เลย เนี่ย ยังขาวๆอยู่เลย นี่ค่ะ ตอนนี้ฮะ เยอะแยะเลยนะคะ โอ้โห แต่ว่าวันนี้ยังไม่ได้เก็บนะคะ เดี๋ยวเอาไว้เก็บ น่าจะให้คนมาขึ้นนะคะ นี่เป็น Longkong ที่จังหวัดแพร่นะคะ <laughs> เห็นไหมคะ เห็นไหมคะน่ากินน่ากินค่ะ แต่ต้นสูงใหญ่มากเลยค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะ สูงใหญ่มากเลยนะคะ เนี่ย ต้นมันค่ะ